สำหรับแรงบันดาลใจที่ก่อตั้งวิทยาลัยมวยไทยเนี่ยก็มาจากตัวผมเองเลยนะครับ passion ของผมเอง ผมเนี่ยคลุกคลีนักมวย นักมวยที่ชกพจนกรเนี่ยบางส่วนเป็นนักมวยอาชีพ พอเลิกชกแล้วเนี่ยก็แยกย้ายกันไป แต่บางส่วนก็ไม่แยกย้ายบางคนชกต่อที่กรุงเทพบางท่านจบการศึกษาก็ไม่มีงานทำผมสงสารเขานะคิดว่าทำยังไงดีเขาจะได้งานทำประการที่สองก็คือเรื่องของเป็นพระเสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้มีมาถึงพลเอกวิจิตร กุลวณิชองคมนตรีให้ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยให้กับเยาวชนพลเอกวิจิตรก็สั่งการถึงรัฐมนตรีให้อบรมมวยไทยในสถานศึกษาให้เยาวชนไทยมีมวยไทยในสถานศึกษาในใจทุกคน เป็นแรงบันดาลใจของผมเอง โอ้ปัญหาเยอะนะครับปัญหาอุปสรรคคือคนน่ะคนไม่ยอมรับขัดขวางก็มีอยู่เฉยๆก็มีคนก็มีหลายอย่างทั้งผู้บริหารครูบาอาจารย์ไม่ค่อยยอมรับกันหรอกบอกเอกบ้าๆบอๆเอกทำลายชาติเอกนักเลงอันธพาลมาให้ลูกให้หลานเรียนหรอกมวยไทยพวกกุ้ยก็ผมเองก็อดทนนะครับอดทนพยายามทำทุกอย่างให้เขารู้ว่ามวยไทยไม่ได้แปลการชกต่อยบนเวทีหรือการพนันแต่เป็นศิลปะขั้นสูงที่รักษาชาติบ้านเมืองเป็นเวลานานทำแรกๆกับปอบัณฑิตก่อนปอบัณฑิตเนี่ยทำโดยที่เราต้องการที่จะเอาครูไปสอนในโรงเรียนโดยที่พระเสาวนีของพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยให้เน้นเยาวชนนะครับแล้วพลเอกวิจิตรก็บอกว่าให้เยาวชนโรงเรียนเรียนมวยไทยอธิบดีกรมวิชาการก็อบรมครูมวยไทยอบรมครูมวยไทยทั่วประเทศเลยผมก็ไปขายหลักสูตรเลยคนสนใจเรียนกันเยอะเลยเพราะมันต้องไปสอนในโรงเรียนไงสมัครกันเป็นร้อยอ่ะวิทยากรก็สมัครด้วยผมกลับมาด้วยความภูมิใจกระหยิ่มเลยหลักสูตรเราบรรลุแล้วคนเรียนเป็นร้อยนี่มันไม่ธรรมดาแล้ว ท่านทั้งหลายครับทราบไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นมันน่าจะดีนะหลักสูตรก็เสร็จแล้วผมว่าประกาศรับบอกมีเป็นร้อยคนแล้วเรียนรอเรียนอยู่ในสมัครที่ชะอำเนี่ยรัฐบาลเปลี่ยนครับเปลี่ยนรัฐมนตรีใหม่รัฐมนตรีช่วยก็เปลี่ยนรัฐมนตรีช่วยสั่งห้ามห้ามสอนห้ามเรียนมวยไทยโรงเรียนเลยเพราะมีนักมวยไทยไปชกตายที่ที่ญี่ปุ่นไปชกสากลชกตายแล้วก็ห้ามห้ามถ่ายทอดห้ามเรียนในโรงเรียนท่านทั้งหลายครับหลักสูตรผมแย่เหรอครับที่ลงชื่อไว้นะครับก็ได้มาสิบเอ็ดคนเป็นทหารเป็นครูเรียนเอกชนและเป็นนักมวยอยู่สิบเอ็ดคนปัญหาอุปสรรคก็ผ่านไปมันก็ไม่ได้อย่างที่หวังนะครับเพราะว่ามันผิดหวังเพราะเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยแต่ผมก็ไม่ท้อถอยนะผมก็พยายามทำไปจัดแข่งขันมวยหาทุนมวยเข้ามาพัฒนาจนกระทั่งไปเปิดปริญญาโทที่สารคามเรียกสถาบันการศึกษามหาสารคามหรือปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัยกีฬากระทรวงศึกษาไม่ใช่เป้าหมายของเราแล้วเพราะรัฐบาลไม่ให้สอนท่านทั้งหลายเชื่อไหมว่าคนเรียนเยอะเลยเขาเรียนกันสี่สิบคนนะปริญญาโทแต่เรียนไปเรียนมาเหลือสามสิบคนจบไปยี่สิบกว่าคนก็โอเคประสบความสำเร็จก็ไปที่มาของอุปสรรคที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องของคนเรื่องของเงินก็ดีเป็นปัญหาเยอะนะครับ ความต่างก็คือคือเรามีมวยไทยในหัวใจเรามีศิลปะประจำตัวไว้สำหรับป้องกันตัวเองคนอื่นได้มีของดีในตัวมีดีนะครับก็ต่างที่อื่นตรงนี้แหละครับจะมีเรื่องของภาษาอังกฤษภาษาจีนขึ้นมาด้วยตอนหลังเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกที่น่าสนใจเพราะเราจะส่งออกต่างประเทศส่งจีนส่งส่งออกยุโรปอเมริกาเนี่ย ติดอาวุธให้หมดเลยนะครับก็จุดต่างอยู่ตรงนี้นะครับ สิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาไปไปตั้งเนื้อตั้งตัวไปอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศไทยที่ตั้งตัวได้มีรายได้ดีไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่ลืมสถาบันกลับมาหาครูบาอาจารย์สองคือภูมิใจและครูอาจารย์ของเราครูอาจารย์ของเราก็พัฒนาตัวเองกันทุกคนนะครับเป็นที่น่าภูมิใจนะครับถือว่าสุดยอดแล้วครับภูมิใจมากนะครับกับนักศึกษาและอาจารย์ของเราบุคลากรของเราครับ ผมอยากเห็นนะครับสองเรื่องนะครับเรื่องที่สำคัญที่อยากเห็นมา ยี่สิบ ปีแล้วไม่ได้เห็นสักทีก็คือพิพิธภัณฑ์มวยไทยอุทยานการเรียนรู้มวยไทยคือเรามามวยไทยดูมวยไทยทั่วประเทศไม่ใช่ดูแค่ราชดำเนินลุมพินีนะตรงไหนของมวยไทยดูในขันต้มอย่างเดียวเหรอทำไมเราไม่ดูไอสกัดองค์ความรู้ที่เป็น knowledge ที่เป็นรูปธรรมอ่ะเอามาตั้งให้เห็นเลยเช่นการเกิดของมวยไทยประวัติศาสตร์มวยไทยยุคสมัยของมวยไทยบุคลากรมวยไทยตั้งแต่อดีตปัจจุบันนะครับพัฒนาการของมวยไทยองค์ความรู้มวยไทยแม่ไม้มวยไทยลูกไม้มวยไทยกลมวยเชิงมวยไทยเกร็ดมวยไทยที่มันเป็นองค์ที่สำคัญน่ะสำหรับการท่องเที่ยวมาดูมาดูไม่ใช่มาดูที่จอมบึงนี่มาดูที่นี่มารวมมาที่นี่หมดและตำราองค์ความรู้งานวิจัยอยู่ที่นี่หมดผลิตภัณฑ์มวยอยู่ที่นี่หมดนะครับในประเด็นที่หนึ่งเรื่องที่สองคือนานาชาติเนี่ยผมก็ได้พูดทางคบดีแล้วว่าผมอยากเห็นหลักสูตรเนี่ยเป็นหลักสูตรนานาชาติเป็นเป็นภาษาอังกฤษเป็นออนไลน์เปิดสอนทั่วโลกเลยนะครับมันทำได้นะครับทั่วโลกเลยมีระบบออนไลน์ระบบเอ่อเป็นการศึกษาแบบใหม่ที่ลงทะเบียนเรียนออนไลน์กันเก็บหน่วยกิตได้เทียบโอนได้เขาจบของต่างประเทศนะวิชาพื้นฐานเนี่ยก็มาเทียบได้เราเรียนเฉพาะวิชาเอกถึงปีเราก็นั่งเครื่องมาเรียนที่นี่สักสิบวันสิบห้าวันเอาวิชาทักษะเรียนและเทียบวุฒิให้แต่อาจารย์ก็พัฒนาตัวเองนะครับต้องเก่งภาษาอังกฤษพัฒนาภาษาอังกฤษด้วยต้องสอนเป็นองค์ความรู้พัฒนาวิจงวิจัยเนี่ยต้องมีตำราต่างๆนะครับก็อยากเห็นสองอย่างคือมีพิพิธภัณฑ์มวยไทยกับมีหลักสูตรนานาชาติเกิดขึ้น ครับ